สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับสองสาววานอนคือเก่าคนเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมคือความแซ่บค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งว่าสาววานอนสิพาพี่น้องกินหยังเนาะมื้อนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ปลาทะเลน้ำลึกค่ะพี่น้องปลาอันตัวแดงๆเขาเอิ้นว่าโฮสอิหยังกันล่ะ Rotbar สฟีเลนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาววานอนสิขึ้นภาพให้เบิ่งเนาะตรงตรงหน้าปกเด้อค่ะ มากินนำสาววานอนแซ่บๆพี่น้องมาเว้าอนุญาตเทเนาะพี่น้อง นี่ก้อยดิบเด้อค่ะ ปลานี่เขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดอันสเต็กแน่ค่ะ ไปเฮ็ดแบบว่าอัน ยำของเยอรมันแน่ค่ะ นะคะพี่น้อง อันนี้สาววานอนลาบดิบเด้อค่ะพี่น้องก้อยดิบ ผักกะสิมีอันผักสลัด พลูคาวผักอันโหระพาค่ะผักแพรว ผักสะระแหน่ค่ะพี่น้องมามามากินน้ำสาววานอนมาเว้าหลายอย่าห่างค่ะ อืม เขาท่าเขาท่า อืม ก้อยปลาทะเลน้ำลึกเลยค่ะมื้อนี้ อืม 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 กับผักแพรว สะระแหน่ อืมแซ่บพี่น้องเขาท่าเขาท่า อืม เข้าท่าพี่น้อง การก้อยอิหยังต่างๆค่ะพี่น้องกินกับผัก ผักไทยเฮาค่ะ เข้ากันค่ะ มะละพร้าว ส่วนมันเอาปลามาลดค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ต ก้อยกินกับผักไทยนี่เข้ากันคักค่ะ ผักก็ หอมแดง หอมแขก แซ่บพี่น้อง พาพี่น้องกินปลาก้อยปลาทะเลน้ำลึกมื้อนี้ อืม เบิดจุนเนี่ยค่ะพี่น้อง บ่คาวเลยค่ะ อืม น้องแพ้วจากสวน เข้ากันค่ะพี่น้อง แซ่บตัวละ สาวนอนก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามากินกันแซ่บๆเนาะ มื้อนี้สาวนอนพากินก้อยปลานะพี่น้องก้อยก้อยปลาทะเลน้ำลึก มาเบิ่งว่าเทื่อหน้าสาวนอนสิพากินหยังแล้วก็มากินกันแซ่บๆพี่น้องจังไดก็ขอบคุณมากๆเด้อที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย